พระมหาโมคคัลลานะปราบพญานันโทปนันทนาคราช วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้นั่งสมาธิตรวจดูสยมภูญาณพบพญานาคราชตัวหนึ่ง มีนิสัยมิจฉาทิฏฐิแต่มีจิตเป็นกุศล จึงเหาะไปพร้อมกับพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์เป็นจำนวนมากขณะนั้นพญานันโทปนันทนาคราชกำลังเฉลิมฉลอง เห็นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เหาะข้ามหัว จึงโกรธแค้นเป็นอันมากจำแลงกายเป็นพญานาคราชสีเขียวตัวใหญ่แผ่พังพานแล้วเอาตัวพันรอบเขาสิเนรุ7 รอบบังดาวดึงไว้ พระโมคคัลลานะอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มากขออนุญาตทรมานพญานาคราชจำแลงกายเป็นพญานาคราชสีทองตัวใหญ่กว่าก็เอาตัวพันพญานันโทปนันทนาคราชแล้วต่อสู้กันอย่างดุเดือดดังไปทั่วสามภพพญานันโทปนันทนาคราชจึงพ่นไฟใส่พระโมคคัลลานะก็พ่นไฟใส่คืนเช่นกันพญานันโทปนันทนาคราชสู้ไม่ไหวออกอุบายให้พระโมคคัลลานะกลับเป็นคนแล้วพ่นลมออกทางจมูกอย่างรุนแรงพระโมคคัลลานะไม่สะทกสะท้านเดินเข้าออกทางจมูกและปากเป็นว่าเล่นสุดท้ายพญานาคราชยอมแพ้และขอพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต